วัสดีค่ะวันนี้ก็มาพบกับช่องสาวน้อยพระเครื่องกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะหนูก็ได้พระมา1ชุดนะคะพี่ๆพระสวยๆเก่าๆทั้งนั้นเลยนะคะพี่ๆวันนี้เพิ่งได้บ้านมานะคะเหมาบ้านมาเลยนะคะพี่ๆ นี่นะคะได้มา1ชุดสวยๆเลยนะคะพี่ๆ หนูฝากช่องทางการติดต่อหน่อยนะคะนี่นะคะ ID Line นะคะ0631308002นะคะเบอร์โทรศัพท์นะคะ0993670806นะคะมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะพี่ๆจะส่งให้ฟรีนะคะไม่บวกเพิ่มนะคะพี่ๆค่าจะส่งให้ฟรีเลยนะอันนี้วันนี้หนูก็ได้พามา1ชุดนะคะสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะมีองค์หนึ่งด้วยนะคะตีกลับนะคะพี่ๆพี่ๆสั่งไปแล้วไม่รับของนะคะพี่ๆก็เลยได้ตีกลับมานะคะอันนี้เสียสิทธิ์ลูกค้าท่านอื่นหมดเลยนะคะพี่ๆเพราะว่าคนอื่นเขาอยากได้เหมือนกันนะคะแต่พี่ปิดก่อนนะไม่เป็นไรนะคะเอามาให้พี่ๆลดราคาพี่ๆเลยนะคะพี่ๆ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะไปชมรายการที่1รายการแรกเลยนะคะชมรายการที่1นะคะพี่เป็นสมเด็จวัดระฆังนะคะ นี่นะคะเก่าๆสวยๆเลยนะคะพี่ๆให้ดูผิวนะ นี่นะคะ นี่ เก่าๆเลยนะคะถ้าเกิดหนูส่องกล้องให้ดูไม่ชัดยังไงนะคะขอรูปภาพเพิ่มเติมได้เลยนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะผิวนะ นี่ให้ดูนะคะเก่าๆมันๆเลยนะคะพี่ๆ ถ้าเกิดส่องกล้องให้ดูไม่ชัดยังไงทักไลน์มาขอดูรูปภาพเพิ่มเติมได้นะคะ อันนี้นะคะรายการที่1หนูเปิดไว้500 บาทนะคะ ต่อไปนะคะรายการที่2นะคะเป็นพระสังฆจายหลวงปู่ทิมนะคะ นี่นะคะ ชอบยังไงทักหรือขอดูรูปภาพยังไงทักมาได้เลยนะคะพี่ๆนี่นะคะ ถ้าเกิดไฟไม่ชัดยังไงต้องขออภัยด้วยนะคะพี่ๆนี่นะคะ นี่นะคะไม่ชัดยังไงขอดูรูปภาพได้เลยนะคะพี่ๆ รายการนี้นะคะหนูเปิดไว้500 บาทนะคะพี่ๆ เปิดไว้500 บาทนะคะ การต่อไปนะคะรายการที่3เป็นพระรอดนะคะพี่ๆเก่าๆเลยนะคะพี่ๆนี่ให้ดูนะ นี่นะคะ อยู่ในเลี่ยมนะคะพี่ๆเลี่ยมเงินนะคะ น่าจะเลี่ยมเงินนะคะพี่ๆนี่นะ ไม่ชัดยังไงขอดูรูปภาพเพิ่มเติมได้นะคะ หนูเปิดไว้500 บาทนะคะพี่ๆรายการที่3นะ รายการที่4นะคะ เป็นนางพญานะคะพี่ๆนี่นะคะ เก่าๆเลยนะ มันๆเก่าๆเลยนะคะพี่ๆ นี่นะคะ ชอบยังไงทักมาได้เลยนะคะ รายการนี้หนูเปิดไว้500 บาทนะคะ ชอบยังไงทักมาได้เลยนะคะ หรือขอรู้รูปภาพเพิ่มเติมได้เลยนะ ต่อไปนะคะ รายการที่5นะคะ เป็นพระชัยวัฒน์พระโคสอนวัดมักกะสันนะคะพี่ๆนี่นะคะ นี่นะคะ รายการนี้หนูเปิดไว้500 บาทนะคะ ชอบยังไงทักมาได้เลยนะคะพี่ๆหรือเป็นพระพื้นที่ของพี่ๆนะคะ เปิดไว้500 บาทนะคะ การต่อไปนะคะ รายการที่6เป็นสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์อกคุดนะคะพี่ๆนี่ให้ดูนะคะ เก่าๆเลยนะ ให้ดูผิวนะคะพี่ๆเก่าๆเลยนะพี่ๆท่านไหนชอบสมเด็จนะคะนี่ องค์นี้นะคะ สวยๆเลยนะคะพี่ๆเก่าๆเลยนะ หนูส่องกล้องให้ไม่ชัดยังไงนะคะ ขอดูรูปภาพเพิ่มเติมได้นะคะ นี่ให้ดูความเก่านะคะพี่ๆ นี่นะคะ รายการนี้นะคะหนูขอเปิดไว้600 บาทนะคะ นี่นะ ชอบยังไงทักมาได้เลยนะคะพี่ๆการต่อไปนะคะ รายการที่6นะคะ เป็นพระคงนะคะพี่ๆนี่นะ เก่าๆเลยนะคะ นี่นะคะ นี่ชอบยังไงทักมาได้เลยนะคะ ขอดูรูปภาพเพิ่มเติมได้นะ ให้ดูผิวนะคะ มันๆเลยนะคะพี่ๆ รายการนี้นะคะ หนูเปิดไว้500 บาทนะคะ ชอบยังไงทักมาได้เลยนะคะ ไปรายการต่อไปนะคะ รายการที่8นะคะ เป็นพระผงสุพรรณนะคะ พี่ๆเก่าๆเลยนะ อยู่ในเลี่ยมนะคะ พี่ๆเก่าๆเลยนะคะ นี่ สวยๆเลยนะคะพี่ๆ ไม่ชัดยังไงขอดูรูปภาพเพิ่มเติมได้นะคะ นี่นะ เก่าๆเลยนะ พี่ๆท่านไหนชอบพระผงสุพรรณนะคะ นี่ องค์นี้นะคะ มันๆเลยนะคะ ชอบยังไงทักมาต่อรองราคาได้นะคะ อาจจะส่องไม่ค่อยชัดนะคะพี่ๆเพราะว่าอยู่ในเลี่ยมนะ เพราะว่าแสงมันสะท้อนนะคะพี่ๆนี่ชอบยังไงก็ทักมาขอดูรูปภาพเพิ่มเติมได้นะ นี่นะคะ หนูเปิดไว้500 บาทนะคะ รายการต่อไปนะคะ รายการที่9นะคะ เป็นสมเด็จวัดระฆังนะคะพี่ๆนี่นะ มันๆเลยนะคะพี่ๆให้ดูผิวนะ นี่ผิวมันๆเลยนะคะพี่ๆ นี่นะคะ หนูเปิดไว้500 บาทนะคะ ชอบยังไงทักมาได้เลยนะคะพี่ๆ ไปรายการต่อไปนะคะ รายการที่10เป็นปิดตาไม้แกะไม่ทราบที่นะคะ องค์นี้หนูไม่ทราบที่นะคะพี่ๆนี่นะ แต่เก่าๆเลยนะคะพี่ๆท่านไหนรู้หรือพี่ๆท่านไหนชอบนะคะ รับไปบูชาได้เลยนะ เก่าๆเลยนะคะพี่ๆ นี่นะคะชอบยังไงทักมาได้เลยนะ นี่นะคะหนูเปิดไว้500 บาทนะคะ รายการต่อไปนะคะ รายการที่11นะคะเป็นหลวงปู่ทวดวัดพระโคะนะคะพี่ๆเก่าๆมันๆเลยนะคะพี่ๆนี่ให้ดูผิวนะ ผิวหนึบๆเลยนะคะพี่ๆเก่าๆเลยนะ อาจจะไม่ค่อยชัดนะคะเพราะแสงสะท้อนนะคะพี่ๆนี่แต่เก่ามากๆเลยนะคะพี่ๆท่านไหนชอบนะ ทักมาขอดูรูปภาพเพิ่มเติมได้นะคะ นี่เก่าๆเลยนะ นี่นะคะหนูเปิดไว้500 บาทนะคะชอบยังไงทักมาได้เลยนะคะ การต่อไปนะคะรายการที่12เป็นสมเด็จวัดระฆังนะคะพี่ๆนี่นะคะ เก่าๆเลยนะคะพี่ๆผิวหนึบๆเลยนะนี่ให้ดูนะ ให้ดูผิวชัดๆนะคะพี่ๆเก่าๆเลยนะ ผิวมันๆเลยนะคะพี่ๆ หนูเปิดไว้500 บาทนะคะ การต่อไปนะคะอันนี้นะคะเป็นหลวงปู่ทวดนะคะพี่ๆเนื้อว่านนะคะอ้าวอันนี้นะคะสวยๆเลยนะคะพี่ๆนี่แล้วให้ดูนะคะเก่าๆเลยนะคะพี่ๆอันนี้หนูจะขอมีราคาแรงหน่อยนะคะพี่ๆจะมี3องค์ จะมี3องค์นะคะขอ4องค์นะคะพี่ๆขอราคาแรงหน่อยนะคะพี่ๆแต่ชอบยังไงนะคะทักมาได้เลยนะคะลดราคาได้นะคะต่อรองราคาได้นะคะพี่ๆแต่ได้มาแพงหน่อยนะคะชุดนี้นะคะพี่ๆนี่นะคะเดี๋ยวหนูส่องให้ดูนะคะถ้าเกิดหนูส่องให้กล้องให้ดูไม่ชัดยังไงนะคะ ทักมาขอดูรูปภาพเพิ่มเติมได้นะคะเพื่อความตัดสินใจนะคะพี่ๆเพื่อความมั่นใจนะ นี่ให้ดูนะคะ สวยๆเก่าๆเลยนะคะพี่ๆนี่ให้ดูนะ ได้ไปตรงปกแน่นอนนะคะพี่ๆไม่มีผิดหวังแน่นอนนะคะ นี่ผิวอย่างนี้เลยนะ รายการนี้นะคะหนูขอเปิดไว้1,300 บาทนะคะ ต่อรองราคาได้นะคะทักมาต่อรองราคาได้เลยนะคะพี่ๆถ้าเกิดชอบยังไงนะคะพี่ๆขอให้ทักมาก่อนนะคะ ต่อไปนะคะรายการที่14นะคะรายการที่14นะคะเป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะคะ อันนี้ก็เก่าๆเลยนะคะพี่ๆนี่ ให้ดูผิวนะคะเก่าๆเลยนะ อันนี้หนูขอเปิดไว้ 1,300 บาทนะคะทักมาต่อรองราคาได้นะคะถ้าเกิดชอบยังไงนะคะ ต่อรองราคาได้เลยนะคะพี่ๆขอให้ทักมานะ นี่ให้ดูผิวนะคะพี่ๆสวยๆเก่าๆเลยนะ นี่นะคะ การต่อไปนะคะรายการที่15นะคะเป็นเหรียญเสมาหลวงปู่ทิมนะคะพี่ๆนี่สวยๆเลยนะคะพี่เหรียญเดิมๆเลยนะ นี่ นี่นะคะให้ดูผิวชัดๆนะคะเหรียญเดิมๆเลยนะคะ อยู่ในเลี่ยมอยู่นะคะ อยู่ในกรอบนี่สวยๆเลยนะคะพี่ๆเก่าๆเลยนะ ชอบยังไงขอดูรูปภาพเพิ่มเติมได้นะคะ หนูเปิดไว้ 1,300 บาทนะคะชอบยังไงทักมาขอดูรูปภาพเพิ่มเติมได้นะคะหรือต่อรองราคาได้เลยนะถ้าเกิดชอบนะคะพี่ๆนี่นะหนูลดให้แน่นอนนะคะแล้วได้พระตรงปกแน่นอนนะคะพี่ๆพระสวยๆแบบนี้เลยนะคะ รายการต่อไปนะคะรายการที่16รายการสุดท้ายนะคะนี่เป็นรายการตีกลับนะคะพี่ๆรายการตีกลับนะคะ นี่นะคะ EP ที่แล้วนะคะไม่ใช่ EP ที่แล้วนะคะน่าจะตีกลับหลาย EP แล้วนะคะพี่ๆแต่ว่า ขอรับปลายทางนะคะแล้วพอของถึงงานแล้วไม่รับนะคะพี่ๆ ตีให้ตีกลับมานะคะพี่ๆเสียสิทธิ์ลูกค้าท่านอื่นนะคะพี่ๆขอคนรับจริงหน่อยนะคะไม่อย่างนั้นจะเสียสิทธิ์ลูกค้าท่านอื่นนะคะลูกค้าท่านอื่นอยากได้ก็หลายคนนะคะพี่ๆแต่ว่าหนูให้พี่นะคะให้สิทธิ์พี่นะคะเพราะว่าพี่ปิดก่อนใครเขาเลยนะคะแต่ก็ไม่เอานะคะพี่ๆไม่เป็นไรนะคะ EP ที่แล้ว EP หน้า EP ที่แล้วหนูเปิดไว้ประมาณ 1,500 บาทนะคะแล้วไม่ต่อด้วยนะคะพี่ๆแล้วก็รับแล้วก็ไม่เอานะ อันนี้หนูขอ เปิดไว้1,300 บาทนะคะลดให้นะคะพี่ๆท่านไหนเอานะคะทักมาได้เลยนะคะเป็นสิงห์หลวงพ่อเดิมนะคะพี่ๆเป็นสิงห์งาแกะนะคะหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ๆ นี่นะคะ เก่าๆสวยๆเลยนะคะพี่ไม่รับของนะคะตีกลับก็เสียสิทธิ์นะคะพี่ๆลูกค้าท่านอื่นมีอยากได้ตั้งหลายคนนะคะแต่ก็ไม่ได้นะคะ ขอคนรับจริงนะคะพี่ๆ ไม่รู้ว่าตังค์ไม่พอหรือว่ายังไงนะคะ นี่นะ เก่าๆสวยๆเลยนะคะพี่ๆนี่นะ หนูเปิดไว้ 1,300 บาทนะคะที่จริงหนูเปิดไว้ 1,500 นะ แต่ทักมาต่อรองราคาได้นะคะพี่ๆ ถ้าเกิดชอบยังไงนะคะลดได้นะคะพี่ๆ นี่นะคะ ชอบยังไงทักมาได้เลยนะEP นี้ก็จบแล้วนะคะพี่ๆหนูฝากพี่ๆกดติดตามช่องให้หนูด้วยนะคะกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะพี่ๆที่สำคัญนะคะกดติดตามช่องไว้นะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะหนูลงคลิปใหม่นะคะจะได้ไม่พลาดคลิปจะได้แจ้งเตือนคลิปจะได้แจ้งเตือนพี่ๆนะคะพี่ๆจะได้ไม่พลาดนะ ID Line นะคะกับเบอร์โทรตามนี้เลยนะคะพี่ๆมีบริการเก็บเงินปลายทางเหมือนเดิมนะคะ EP นี้หนูก็จบแล้วนะคะเจอกัน EP ต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ